สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคนพี่แป้งไม่แน่ใจว่าน้องๆเนี่ยยังพักกลางวันอยู่หรือเรียนแล้วนะคะแต่ว่ามีของฟรีที่มาและสามารถกดรับได้เลย นั่นคือทรงผมสีน้ำตาลไฮไลท์สีบลอนด์ด้านหน้านั่นเองบอกเลยว่าสวยมากๆเขาแจก 35,000 ชิ้นค่ะแป้งกระโดดกระชากความฝันมานะคะ
ค่ะ
ยังนอนอยู่เลยนะคะพอดีว่าของฟรีมาก็ต้องลุกมาทำให้น้องๆนะคะแล้วน้องๆนะคะทำของฟรีชิ้นนี้อย่าลืมสะกิดเพื่อนด้านข้างนะคะ
ค่ะ
ให้มารับของฟรีชิ้นนี้ด้วยแล้วกด follow พี่แป้งชมด้วยนะเข้า
ค่ะ
map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่งหากน้องๆเข้า map ไม่ได้แปลว่าบัญชี Roblox ของน้องๆอายุไม่ถึง 13 นะคะ ไปปรับก่อนเด้อ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ กดสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วกดด้านซ้ายมือรับเหรียญก่อนนะคะ จากนั้นให้น้องเนี่ยตามพี่แป้งมาได้เลย เพราะตอนนี้นะคะทรงผมพี่แป้งชมบอกไปเมื่อวานเนี่ยสามารถกดรับได้แล้วนะคะ เพราะมีคนกดไลค์ map ของเขานะคะ ครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วนั่นเองค่ะ ให้น้องกดด้านบนนะคะ จะได้ของฟรีแน่นอน เพราะถ้ากดตรงหลอดเนี่ย มันชอบ bug มีคนยืนบังนะคะ จะกดไม่ได้ กด E ปั๊บนะคะ จะขึ้นมา item 0 Robux แล้วน้องก็สามารถรับทรงผมทรงนี้ฟรีเลยค่ะ ใครที่ได้แล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ